สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเป็น บ้านบาร์บี้ที่ทำมาจากบ้านปูเป้นะคะ เห็นคนบ้าไหมคะ อันนี้ดูมาจากแม่ปูเป้นะคะ ก็เลยมาทำตามนะ ก็พ่อแม่ปูเป้สอนทำนะ เอ้า พังเลย แต่มาเรามาดูมุมแรกกัน มุมแรกจะเป็นมุมห้องทีวีนะคะ แบบว่ารับแขกนะ โฟกัสแล้ว ก็จะเป็นถ้วยน้ำชาอ้าวโซนมันร่วง ปล่อยมันก่อน นี่นะคะจะเป็นถ้วยน้ำชากับจานอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะญี่ปุ่น มีของขนมหวานเต็มเลย แล้วก็อันนี้เป็นห้องครัว อันนี้นะคะเป็นห้องน้ำ มีโถฉี่นะ อันนี้ชื่อว่า อันนี้นะคะชื่อว่าบิสกิต อันนี้ชื่อว่าบิสกิตนะคะ อีกอันนึงนะคะชื่อว่า ชื่อว่าคอฟฟี่ บิสกิตกับคอฟฟี่นะคะ แล้วก็จะเป็นหมอนที่เย็บเองนะคะ ทำมาจากผ้าเช็ดหน้ามาตัดแล้วใช้เย็บเอา แล้วก็เตียง เตียงนะคะ ใช้เป็นกระเป๋าผ้าดินสอนะคะ แล้วก็ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะใช้เป็น โอ้ยแม่มันฟองฟองน้ำ ฟองน้ำแล้วก็กระดาษทิชชู่ห่อนะคะ ก็มารีวิวแค่นี้นะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ